สบายดี
สบายดี
มาพบกับเฮาสองคนอีกแล้วเนาะมื้อนี้เฮามากินตำหมักตองเนาะทุกคน
ตามบักต้องตามคำสัญญา
เอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อนี่ตำหมักตอง
บ่มีผักเนาะบ่รู้จักว่าอั่นสิกินกับผักหยัง
อืม
มามาลุย
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บจั่งซี้เลย
มื้อนี้น้องสาวเพิ่นตำให้กินทุกคน
ลงมือเองเลย
มันกินมันเหมือนตายไปมัน
จะได้บ่มีกระปูเนาะ
แม่นถ้ามีกระปุ้นนี่แซ่บ
คำใหญ่ๆแล้วกินฮอกคำอีกแล้วยามกลางเว้นกะบ่มีไผมีเวลาเนาะน้องสาวก็ไปเรียนทุกคน ลูกสาวหลาก็ไปเฮ็ดเวียก
มื้อนี้เปลี่ยนอั่นบรรยากาศเด้ ออกมากินอยู่ทุ่งนา
บวนมากันอื่นมาได้เนาะนายหมกตองมันใหญ่ๆโพด
ตามไป
อืมส้มคักเลย
ถึกใจคนอยากนอนฉันกินกลางเว็นดอก
สว่างเลยทุกคน
เอาละโทรศัพท์อืมคำใหญ่ๆเนาะแต่ผักขะแยงละลาย เป็นจั่งใด
ผมหักแล้ว อืม ส่วงเลยทุกคนเอา
ดีดและแมลง
อืม
เที่ยวบัดคืน
ได้ใจคนมักสมทุกคน
ในมันเฮาสิถ้าเอาไปกินตามหลังเนาะ
เสียงแมงจีดีจีนายเสียงแมงอี
ธรรมชาติเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
ชอบแล้ว
ในมันก่อนเนาะบัดนี้
ในทุกคนในใหญ่ๆบ่กล้าบ่กล้าอื่น หมดแล้วเนาะ คือว่าอันในในมันเฮาอันกินบ่ได้เฮาอื่นบ่ได้นะทุกคนย่านมันคาคอ อันสั้นกะเฮาอันจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ กะฝากทุกคนกดไลค์เนาะกดแชร์ให้พวกเฮาสองคนเนาะเพื่ออันเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคน อ่าขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปของพวกเฮาแต่ต้นจนจบเนาะ มื้อนี้กะ จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ลูกสละกับน้องสาวกะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย